สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ วันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆ มาใช้น้ำนมยังไงให้ผิวหน้าเราขาวกระจ่างใสและลดฝ้ากันค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้ส่วนผสมแรกเราจะใช้น้ำนมนะคะ สามารถใช้นมยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ใช้เป็นนมเปรี้ยวหรือนมจืดก็ได้นะคะสำหรับตัวน้ำนมอะค่ะเขาจะช่วยเรื่องเพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่ผิว และลดความแห้งกร้านของผิวทำให้ผิวเราเนียนนุ่มขึ้นด้วยค่ะ เราจะใช้ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำหมักแอปเปิลไซเดอร์นะคะ หรือว่าใครที่ไม่มีเป็นน้ำหมักแอปเปิลไซเดอร์ก็สามารถใช้เป็นน้ำมะนาวก็ได้ค่ะ แต่ตัวน้ำหมักแอปเปิลไซเดอร์นะคะเขาจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ จะชะลอการเกิดริ้วรอย และจะช่วยเรื่องกระตุ้นทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสลดฝ้ากระกันค่ะ สำหรับตัวน้ำหมักแอปเปิลไซเดอร์นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ ที่จะสั่งออนไลน์ได้ที่ Shopee และ Lazada นะคะ เขาก็จะมีแบ่งขายค่ะใช้ หนึ่ง ช้อนชานะคะ ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะเรื่องของน้ำนมนะคะ เขาจะมีความแบบข้นขึ้นนะคะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้แนะนำให้ทำเฉพาะตอนเย็นนะคะ เพราะว่าผิวเราจะได้หลีกเลี่ยงแสงแดดด้วยค่ะ วิธีการใช้นะคะ ให้ใช้สำลีแผ่นแบบนี้นะคะหรือใครที่จะใช้เป็นเม็ดมาร์กนะคะ มาจุ่มตรงเนื้อครีมนะคะ แล้วก็ใช้เม็ดมาร์กนี้นะคะ มามาร์กให้ทั่วใบหน้าก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีเม็ดมาร์กนะคะ ก็สามารถใช้สำลีแผ่นนะคะ มาชุบแล้วก็มาเช็ดให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ ร้อยแล้วเราให้มาร์กทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสัก สิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นสามารถล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติเลยค่ะ และสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถทำได้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นนะคะ และทุกๆวันเพื่อนๆอย่าลืมทาครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดและรังสี ยู วี ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ